200. 100. 50, 40, 30, 20, retard.
เหินหน่อยนึง ลง โอเค perfect landing 88 FPM ครับ Roger Panel brake
ดอนเมือง Tower ครับไทยเชีย 3021 ตอนนี้เห็นเหมือนมี traffic อยู่บนรันเวย์ 21 right ครับ
โอเค
ไทยเชีย 3021 line up and wait ได้เลยครับ
88 FPM ครับ
เปลี่ยนเป็น 21 left ได้ไหมครับ ตอนนี้ 21 right เหมือนมีเครื่องอยู่บนรันเวย์อยู่เลยครับ ยังจอดนิ่งอยู่บนรันเวย์อยู่เลยครับ เดี๋ยวขออนุญาต request